ส่งของครับ ส่งของ ส่งของ
จ้า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มารับของค่ะ
โทรมาจากสายคือบ่เห็นรับ
ฮะ ข้อยก็รับแล้วเด้ล่ะ
โอ้ เสียเวลาข่อย เจ้าฮู้จักบ่นี่
ข้อยก็รับอยู่ ก็ได้เว้ากันแล้วเด้
อยู่ซอย 9 บอกข่อยไปยังซอย 11 พุ้นน่ะ เจ้านี่
อุ้ยเนาะ ข้อยลืมเนาะ
โอ้
ข้อยลืม
เลื่อนเลื่อนเลื่อนสมองอ่ะ
โอ้ย ขอโทษนะคะ
ขอโทษแล้วมันได้หยัง
โอ้ย
ค่าน้ำมันข่อยได้คืนมาบ่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ เท่าใดจ้า
100
ฮะ 100 ติจ้า
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แม่นหยัง
คนส่งของหยังซะมาหล่อคักหล่อแน่แท้ ฮะ หล่อขนาดนี้เลยเหรอ คนส่งของ ปื๊ด ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าคนสิส่งของสิหล่อขนาดนี้เลยเด้เนี่ย ป๊าด หล่อถืกใจแท้เนาะ บาดที่เนี่ย
อีหลีติครับ
อีหลีล่ะเนาะ
บ่
เจ้าคิดว่าข่อยนี่สิย้องคนมักง่ายติ คันบ่หล่อดีมากข่อยบ่ใช่สิย้อง
หล่ออีหลีติ
โอ้ย หล่ออีหลีล่ะเนาะ
ผู้ใดเขาก็ว่า
หล่อคักหล่อแน่
ผู้ใดเขาก็ว่าซั่นล่ะ
ป๊าด ปื๊ด
พอดีว่าพ่อแม่กับผู้งามนะครับผม
จ้า
ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ
เท่าใดก็จ้า 100 เดี๋ยวไปเอาเงินมาให้
อ๋อ บ่เพียงครับ ผมซื้อให้ ผมซื้อให้ครับผม ผมซื้อให้
โอ้ยนะ
ครับ
หล่อแล้วยังใจดีอีกดีเนี่ย
บ่ครับ ครับผม ครับ ผู้ใดก็ว่าซั่นแหละครับผม ผู้ใดเขาก็ว่าซั่นแหละครับ
สุดยอด น้ำใจงามมาก
อย่าลืมนะ มีเรื่องบ่เบอร์โทรที่โทรเข้ามาหาเมื่อกี้
มีแล้วจ้ะมีแล้ว
ครับผม ครับ มีหยังโทรได้นะครับผม บ่ว่าสิเป็นเรื่องงานหรือหยัง โทรได้ครับผม
จ้า
เออ
บ่เอาอีหลีติจ้า
ฮะ
บ่เอาอีหลี
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ ซื้อให้ครับผม
โอ้ยเนาะ
เต็มใจครับ เต็มใจ
หล่อแล้วใจดีอีก พอดี สมมุตินะเว้ากับม่วน
แม่นครับ
เว้ากับม่วน เว้ากับม่วน
พอดีแบบว่า ยังว่าง ยังว่างครับผม
โอ้ย ยังว่างติจ้ะ
ว่างอยู่ครับ ว่างอยู่ เออ
ต้องกัน ต้องกัน จ้า
โทษ เออ เออ อย่าลืมนะครับ กิ้งก้างได้ กิ้งก้างได้
เออ รู้กัน รู้กันค่ะ รู้กัน โอ้ย
บ่อยากไปเลยวะ
บ่อยากไปก็ไปโลด
ฮะ
บ่อยากไปก็ไปโลด เผื่อมันมีคน
เดี๋ยว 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 ข่อยเบิ่งดิ ข่อยเบิ่งมือดิ โอ้ ใบ 100 100 เอ้ย 100 100 คัน 200 ได้หลายกว่านี้เห็นบ่ ไอ้ ไปกันเด้อ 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 อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ
โอเค
ครับผม
โอเค โอเค
โทรได้ตลอดเวลา โทรได้ตลอดเวลา
โอเคค่ะ